ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งที่สวนอินทผลัมคุณปอ บ้านหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับ ต้นอินทผลัมของเราในเรื่องของความต้องการแสง ซึ่ง ตอนนี้เราปลูกมาได้เจ็ดเดือนประมาณเจ็ดเดือนเต็มแล้วครับ ได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง มีการเจริญเติบโตที่ต่างกัน เนื่องจากความต้องการของแสง ครับ ซึ่ง แถบหน้านี้ จะได้รับแสงเต็มที่ตลอดทั้งวันนะครับ เช้าถึงเย็นเขาจะได้แสงเต็มที่การเจริญเติบโตก็จะดู ว่าดีกว่าแถบทางด้านหลังครับซึ่งทางด้านหลังนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกทีนะครับตอนนี้ให้สังเกตดูว่าต้นของเราใหญ่ขึ้นมา ขนาดนี้ครับ ลำต้นก็สูงขนาดไหล่นะครับแต่ที่สำคัญคือที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือเรื่องของ กกต้นนะครับกกต้นเขาจะใหญ่ครับเนี่ย ถ้าวัดเส้นผ่าศูนย์กลางก็น่าจะได้อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วนะครับ มีความใหญ่โดยเฉลี่ยใกล้เคียงกันครับ เพราะว่า เ, เขาได้แสงเต็มที่ครับ เดี๋ยว ไปดูทางด้านหลังนะครับ ครับ ส่วนแถบนี้ จะอยู่ทางด้านท้ายทางทางด้านท้ายไร่ครับ การเจริญเติบโตเท่าที่สังเกตดูจะ น้อยกว่าทางด้านหน้าเนื่องจากว่า ได้รับแสง ไม่เต็มที่ตลอดทั้งวันคือตอนเช้าเนี่ยจะได้ แสงอยู่ส่วนตอนบ่ายก็จะ ถูกกอไผ่ทางด้านหลัง บังแสงไว้ประมาณบ่ายสามโมงไปแล้วนะครับ แสงก็จะเริ่มทอดมาทางด้านแถบนี้ทั้งหมด ซึ่งสังเกตได้ว่าต้น ก็จะโตใกล้เคียงกันคือ เอ่อมีลำต้นก็สูง ประมาณขนาดเอวนะครับเกินเอวมานิดหน่อยส่วนโคนต้นโคนต้นก็ไม่ใหญ่เท่าแถบด้านหน้านะครับ โคนต้นเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางโดยเฉลี่ยแล้ว ก็อยู่ประมาณสามนิ้วนะครับอยู่ประมาณสามนิ้วเศษๆนะครับแต่ละต้นใกล้เคียงกันครับ จะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโต มีน้อยกว่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ต้นเขาจะ เอ็นครับยอดเขาจะเอ็นเวลา ยอดใหม่ออกมาจะเอ็นเอ็นหนีก็ไผ่ ก็ไผ่นั่นก็จะสูงสูงพอสมควรครับน่าจะเกินสิบเมตร ครับ แล้วก็จะเป็นแนวยาวตลอดไปทางด้านหลังตามรั้วเรานะครับ ต้นเขาจะเอ็น ก็ต้องคอยเอา เชือกมาล้างไว้เพื่อให้ ทรงต้นเขา ตรง ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาโตขึ้นแล้วจะมีปัญหา อาจจะล้มง่ายแล้วก็ต้นเสียสมดุล มีปัญหาในการจัดการเรื่องอื่นตามมาอีกครับต้องคอยดูแลตรงนี้ด้วยครับ ครับและอีกต้นหนึ่ง ที่จะพาไปดูครับมาดูอีกต้นหนึ่งครับ เป็นฟูเดลี่ครับซึ่งเรามีฟูเดลี่อยู่สองต้น ปลูกจากแคปซูล ต้นนี้เป็นต้นที่ เจริญเติบโตได้ดีเนื่องจากว่าได้รับแสง ตั้งแต่เช้าถึงเย็น เต็มที่นะครับมาดูว่าเขาโตขนาดไหนครับเจ็ดเดือนหลังจากที่เราปลูกไปแล้วจากแคปซูลนะครับ ส่วนปลายยอดก็อยู่ประมาณเกือบเกือบเอวเกือบถึงเอวนะครับ และที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือโคนต้นครับ โคนต้นก็ จะมีขนาดใหญ่ประมาณ สี่ถึงห้า เซนน่าจะเกินครับน่าจะเกินห้าเซนครับครับ นี่คือความสมบูรณ์ของ ต้นแรกครับเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นนึงครับว่าต่างกันอย่างไร ครับ มาดูฟูเดลี่อีกหนึ่งต้นครับ ซึ่งอายุการปลูกเท่าการปลูกวันเดียวกันกับต้นเมื่อสักครู่นี้ครับแต่ดูแล้วขนาดต่างกันมากเลยครับ ต้นนี้ เป็นต้นที่ ได้รับแสงน้อยคือ ทีแรกเลยก่อนปลูกเขาจะ มันจะมีต้นมะขามเทศอยู่ทางด้านตะวันออก และทางด้านตะวันตกก็จะเป็นกอไผ่ซึ่งอยู่ในที่เรานั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นต้น ใหญ่หน่อยสูง สูง เป็นสิบเมตรนะครับ ห่างกกก็ห่างกันอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เมตรได้แต่ว่า เขาบังแสงครับจะได้รับแสง เต็มที่ก็ช่วงใกล้ๆเที่ยงนะครับอยู่ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ ดูจากลำต้น ต้นใหญ่ ความกว้างของต้นเอ่อเส้นผ่าศูนย์กลางนี่น่าจะอยู่ประมาณเซนกว่าๆเกือบสองเซนนะครับ ซึ่งต่างกับต้นน้น สามสี่ เท่าเลยนะครับเขาก็ไม่มีปัญหาเรื่องแมลงหรือโรคอะไรนะครับดูลักษณะใบเขาก็ปกติแต่ว่าลำต้นจะมีขนาดเล็ก ซึ่งตอนนี้ทั้งกอไผ่และมะขามเทศเราออกไปแล้วครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของเราเราจัดการได้ ก็หวังว่า อีกสักระยะหนึ่งก็คงจะ โตไล่ตามต้นโน้นขึ้นมาได้นะครับ คงไม่มีปัญหานะครับตอนนี้แก้ปัญหาให้แล้ว นี่ก็น่าจะเป็น ผลยืนยัน ที่ชัดเจนว่า ต้นอินทผลัมต้องการแสง แสงมีผลกระทบต่อต้นอินทผลัมที่เราปลูกอย่างแน่นอนครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ กำลังจะปลูกในโอกาสต่อไปเพื่อเป็นการ วางแผน ว่าจะ ลงหลุม ให้เหมาะกับ สิ่งแวดล้อมและพื้นที่ของท่านอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ